สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องทรายทองโอ้มีอะไรด้วยวันนี้ วันนี้น้องทรายทองก็จะ มีทรายนะคะ มีทรายมาใส่นะคะ ใส่คอกให้หนูนะคะ ต้องการทรายมาใส่คอกให้หนู ขาอีลาขึ้นไปยังสันขานะคือโบแกนี่ สั่งแต่งงานแต่ยังไม่ได้เคลียร์สถานที่นะคะ <laughs> ยังไม่ได้เคลียร์สถานที่ให้หนูเลย นุ่นหนูนะคะ หนูดีใจเออดีใจหนูดีใจ อีกตุ๊บปุ๊บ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  ตุ๊บปุ๊บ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  ตุ๊บปุ๊บตุ๊บปุ๊บ อ่ะดำทรายดำทรายแล้วมันเล่นทรายแล้วทีนี้มาเล่นทรายแล้ว จะได้ของเล่นใหม่แล้ว ทรายด่วนทรายด่วนนะคะทรายด่วนอุ้ยทรายด่วน โอ้หนูได้ทรายด่วนหนูทรายด่วน ไหนดีใจโอ้เห็นทรายด่วนดีใจดีใจนะคะ ดีใจได้ทรายด่วนละ ทรายด่วนทรายด่วนให้หนูเล่นนะคะ ดำเลยดำเลยดีใจดีใจจะได้เล่นทรายแล้วหนูดีใจ ทรายกองใหญ่เลยอ่ะไปเล่นไปเล่นเจ้าของทรายไปเล่นละ โอ้ดีใจ ดีใจค่ะดีใจค่ะ โอ้ดีใจจะได้เล่นกองทรายใหญ่ จะเล่นกองทรายใหญ่แล้ว กองทรายใหญ่แล้วมาเล่นมาเร็วมาเล่นดู ฮะ ล็อกคะแนน นั่นกระเป๋านั่นแหละ กองทรายใหญ่แล้วกองทรายใหญ่แล้ว เล่นกองทรายใหญ่แล้วไหนไปเล่นวะมาเล่นวะ ไหนว่าอยากเล่น <laughs> ไหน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 ใครอยากเล่นกองทรายใหญ่ ไหนใครอยากเล่นกองทรายใหญ่ อยากเล่นกองทรายใหญ่ ไม่ได้กองทรายใหญ่ กองทรายใหญ่บ่ลูก เล่นกองทรายใหญ่บ่ ไปเล่นวะไปเล่นวะ ไปเล่นซะไปเล่นซะ ไปเล่นซะ กินหญ้าพี่เปิ้ลด้วยนะคะกราบขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะคะที่มอบหญ้านะคะ ชาบูให้หนูได้ทานด้วยค่ะ และคุณแม่เจเจนะคะ ที่มอบผลไม้นะคะ เป็นมันแก้วกับข้าวโพดให้หนูด้วยนะคะพี่เปิ้ลด้วยค่ะนะคะ กับย่าชาบูนะคะแล้วก็แม่แอนนะคะแม่แอนอ้วนด้วยนะคะ มอบผลไม้อร่อยๆให้หนูได้ทานค่ะนะคะ แล้วก็กองทรายนะคะสวยๆให้หนูได้เล่นด้วยนะคะให้กองทรายสวยๆกองทรายสวยๆของใครเอ๋ยไม่เล่นเลย กองใหญ่มากนะคะคุณแม่จ๋านะคะ กองนี้ก็ดัมหนึ่งนะคุณแม่ ดัมหนึ่ง500 คะแนนนะคะคุณแม่ สวยมากเลยนะคะ ดูมอมแมม มอมแมม <laughs> เล่นแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยก็จะมากินอาหาร กินยาชาบูก่อนนะคะเติมพลังก่อนลูก เติมพลังก่อนนะคะ เติมพลังก่อนเดี๋ยวไปเล่นใหม่ หรืออารมณ์ดีด้วยอารมณ์ดีด้วย อารมณ์ดีด้วย กองทรายหนูด้วยไปเล่นกองทรายกับลูกอ่ะ เอาทรายเข้าบ้านเลย บนทรายเข้าบ้านเองนะคะ แม่หลานดีใจด้วยจะได้เล่นกองทรายกับลูกโอ้อยากไปเล่นแล้ว อยากไปเล่นกองทรายแล้วค่ะ เบิ่งนั่งเลยนึกไปตะมวนแทนหนูไปตะมวนไปตะมวน ไปตะมวนไปตะมวน เป็นตะมวนไปตะมวนแท้ <laughs> เล่นแล้วก็จะวิ่งมากินอาหาร แล้วก็จะวิ่งมากินอาหารอ่ะแม่แหลน แย่งกันนี่ของอีลานี่ของอีลา ของหนูของหนู เติมพลังแล้วก็ไปเล่นทรายต่อนะคะ รถทรายยังไม่ได้ไปนะคะรอคะแนน รอคะแนนนะคะคุณแม่ ให้พ่อควันไปแลกคะแนนให้ค่ะ เอาทานให้อิ่มแล้วก็ไปเล่นต่อเลยลูก ทานให้อิ่มแล้วจะไปเล่นต่อนะคะ จ้า จ้า งาม สวยสวยสุดสวยเล่นเล่นไปกินแล้วก็เล่นต่อแล้ว
ไงล่ะเว้ยเล่นเลยมัน
เปิดประตูให้หนูเล่นหน่อยพ่อ
ไปยืนนวดมาหอบจน
เปิดประตูให้หนูเล่นด้วย เอาเปิดประตูให้หนูเล่นด้วยนะคะ
ล็อกกุญแจไว้ครับสายทอง
อ๋อเรากุญแจไว้ด้วย เอาไปเล่นไปเล่นไปกินแล้วก็มาเล่นนะลูก
ต้องใช้กุญแจต้องใช้กุญแจ
หนูทานหญ้านะคะทานหญ้าชาบูเสร็จก็จะไปเล่นต่อนะคะ เอาไปเล่นก็เล่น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 บนดินเข้าบ้านแล้ว น้องจะได้คลายเครียดนะคะคุณแม่จ๋าอากาศร้อนนะคะแต่ว่าก่อนต้องล็อกนะคะล็อกห้อง ล็อกห้องด้วยโอ้มี
เป็นสาวแล้วโตเป็นสาวแล้วต้องล็อกก่อนแล้ว
ล็อกก่อนนะพอเพชร
โอ้ยปวดได้ไหมเนาะวันนี้
ลูกสาวห่วงนะคะลูกสาวห่วง มีล็อกห้องด้วย ล็อกประตูไม่ให้ลูกสาวออก
นอนล็อกห้อง
<laughs> ลูกสาวมารอออกแล้ว ล็อกห้องพอเพชรห่วง
ปิดไฟใส่ก้อนด้วยนะนี่
ไม่มีลูกสาวกับเขาเด้นะคะได้ใครทองลูกสาว
ออกดอกลูกสาวเอ้ย
ไม่ได้ออกลูกสาว ลูกสาวจะออกมาเล่นทรายละ กองทรายหนูกองทรายหนูนะคะ500คะแนนนะคะแม่แม่จ๋านะคะสนใจติดต่อได้ค่ะ <laughs> เล่นพอประมาณนะคะคุณแม่
มาชื่นชื่น
เรียนเชิญลูกสาวเร็ว
เอามาได้หมุยเด้อมาเร็วเร็ว มาเร็วเอาเลยลุยเลย ลุยเลยลุยเลย รถทรายจะกลับแล้วไม่อ้อยไม่เคลียร์ให้หน่อย
เล่นต่อเล่นต่อ
มันไปเจอพ่อเมื่อกี้นี้
มวนมวน สุดๆเลยนะคะสุดๆเลย ก็ได้คะแนนจากแม่ราคานะคะเพื่อนๆก็ว่าไซส์ FC บ่จ้านะคะไซส์ FC นะคะ ก็แม่ที่ช่วยเลี้ยงผลไม้น้องนะคะก็ได้ไปซื้อทรายให้น้องได้เล่นด้วยค่ะคุณแม่ค่ะ กองทรายสวยๆใหญ่ๆนะคะ
มันหลุบตรงนั้นแม่มันหลุบ
แล้วก็จะไปใส่ตรงนู้นด้วยคุณแม่
มันแล้วมันใส่ตัวนั้น
โอ้ไม่เล่นละ เล่นแล้วก็มาเล่นนะคะ
กล้วยลูกกล้วย
ใส่ตรงนี้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋า
กล้วยอย่ามาใกล้กับหนูหนูกำลังอารมณ์ ได้ที่นั่นนี่กล้วยเอ้ย
จะใส่ตรงนี้ด้วยนะคะคุณแม่ มันเป็นหลุมนะคะเป็นหลุม
จะได้ดับกลิ่นดับอะไรด้วย
เป็นหลุมเป็นบ่อ นี่ก็เคลียร์นะคะตรงนี้ก็ใส่ด้วยคุณแม่
เข็นเข้าบ้านเลยสายทอง
ก็ใส่ด้วยนะคะ
เข็นเข้าบ้านนี่หนู
ก็ตักนะคะนี่ แล้วก็ตักตรงนี้แหละค่ะให้น้องได้เล่นนะคะนี่ แต่ว่าทรายไม่ค่อยสวยนะคะเลยเอากองใหม่ให้หนูเลยนะคะคุณแม่ เคลียร์พื้นที่ใหม่นะคะนี่มีแต่ ตักทรายใส่ถุงไว้ด้วยนะคะ เคลียร์ทำความสะอาดนะคะ <laughs> ความสะอาดตักออก ตักออกอันนี้เอาเข้านะคะนี่เอาทรายสวยเข้าบ้าน ไหนไปเล่นต่อแล้วบน เล่นต่อเล่นต่อสนุกใหญ่เลย ไม่ไปไหนละเล่นอย่างนี้ไม่ไปไหนเลย ชอบมากชอบมาก
ชอบมาชอบมา
<laughs> มีความสุขมากนะคะแม่แม่คะ
ชอบมา
หนูมีความสุขมากเลย
ทำให้ลูกสาวแล้วก็จะทำให้ลูกชายอีก
นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละค่ะคุณแม่จ๋านะคะสวัสดีค่ะ ทรายทองสวัสดีมีความสุขไหมนี่มีความสุขมากไหมได้เล่นทรายกองใหญ่นี่
ขอบคุณแม่ๆด้วยขอบคุณด้วย
ขอบคุณแม่นะคะที่แม่เมตตาคะแนนหนูนะคะ
สั่งปุ๊บก็มาปั๊บเลยรถเขาวิ่ง แต่การรถไม่วิ่งก็จะหายากหน่อย
เล่นไม่ออกมาเล่นนอกนะคะเล่นใน
ถ้าหน้าฝนนี่หายาก
สวัสดีค่ะแค่นี้ละค่ะแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะ
หน้านี้หาง่าย ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าสวยๆด้วยขอบคุณค่าย่อสวยๆด้วยไหนค่าสวยๆขอบคุณค่านอนเลย
ขอบคุณสวย
นอนขอบคุณเลยจ้าเสียงด้วย
จ้า
เสียงหวานๆด้วยค่ะในเสียงอยู่ใสเสียงขายกมือด้วยขายกมือด้วยจุ๊จ๊ะโอ้ตัวนี้ตัวดำเลย อะค่ะขอบคุณค่าเลยโอ้ไม่ทำ คนทำไมเป็นเด็กดื้อแท้เด็กไม่ได้เข้าเรียนนี่
<laughs> ไม่ทำ ลูกใครดื้อจังเลยนี่
ไอ้ คนไม่เข้าเรียนมันดื้ออย่างนี้เองคนไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่มีการศึกษานี่
<laughs> เปีย
คนไม่มีการศึกษาด้วยนี่
โดนเปีย หนูสายหนูสายหนูโอ้แม่จ๋าดูสายหนูโอ้ยเล่นม้วนม้วนแม่
เหมือน ไม่มีการศึกษาและไอ้สายทองนี่ จะได้เล่าเรียนกับเขาไหมนี่
เดี๋ยวสวัสดีแต่ตอนมีอาหารผลไม้ทานนะคะ สายหนูเล่นไปให้มีความสุขนะลูกอากาศร้อน
เป็น เด็กหัวแข็งอะเด็กหัวแข็งอะเหมือนพี่จาวะนี่ พอแล้วอย่าไปใกล้นั่นเด้อพอแล้วอย่าไปลึก
ขึ้นไปทำไมสูงแฮะ
เฉากล้วยโอ้ยเฉากล้วยเล่งแล้วเฉากล้วยรอแล้ว
เอ อชาวกล้วยจะได้อยู่นี่แหละ
เฉากล้วยรอแล้วเฉากล้วยรอแล้วเมื่อไหร่สายทองจะออกเนาะเฉากล้วยจะเล่นแล้ว
น่าจะได้อยู่ มองละ
เมื่อไหร่สายทองจะหยุดเล่นเฉากล้วยบอก
แล้วก็จะทำที่พักลูกนะคะ ที่คลอดลูกด้วย
ปิดประตูแล้วจะไปเที่ยวแล้ว ปิดประตูแล้วจะเข้ายังไงทีนี้นี่
เปิดเองอ่ะเปิดเป็นไหมประตูน่ะ ไม่ได้เข้าดอกเปิดบ่เป็น
ต้องล็อกกรไม่ล็อกกรไม่อยู่แล้วมือน้อยๆ กล้วยเอ้ยกล้วย
หมดแล้วจะไปกินหญ้าต่อป้าเข้าบ้านป้า
มานี่มานี่มา มาเด้อ
เข้าบ้านเข้าบ้านค่ะ
เข้าบ้านใส่กรจะเข้ามุ้งนอนถึงใบหน้ามานี่มา
เพชรจะเข้าใส่กวนนี้ละล็อกกอนนี้ละล็อกกอนลูกสาวนี้ละ ล็อกกอนไว้นะคะ
ไปเล่นทางนั้นไป
ห้ามทะเลถลายห้ามหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายโดนลักพาตัว
เอาไป สาวเทาสาวเทาแล้ว
จะเป็นสาวแล้ว
เกือบเท่าแม่แล้วนี่อีกศอกเดียวถึงเท่าแม่แล้วนี่ มา